อยากเล่นกอล์ฟต้องมี budget เท่าไหร่สำหรับคนที่จะไปสนามกอล์ฟต้องมีอะไร
ไม้กอล์ฟกระเป๋า
กระเป๋า
เสื้อผ้าแล้วก็
โอ้นี่ขาดไม่ได้เลยเนาะ
<laughs> อันนี้ขาดไม่ได้เสื้อผ้าต้องสวย
นี่แหละ หมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ รองเท้าก็มี สอง แบบหลักๆนะครับ Soft Spike Spikeless อันนี้นะครับเป็นทรงแบบคลาสสิก ราคาเต็มที่ เก้าพันหนึ่ง ราคาอันนี้นะครับกางเกงจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมว่ามีส่วนลดอยู่แหละ
อืม
หลักแสนอ่ะ ผมให้ดูคร่าวๆ ราคาหลักแสน สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ตุมตาม วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาช้อปปิ้งในแหล่งที่เรียกว่าเป็นดงของกีฬากอล์ฟเลย วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมีแขกรับเชิญหนึ่งท่าน ซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญมากทางด้านช้อปปิ้งนะครับ พบกับคุณสกายครับ
สวัสดีค่ะอ๋อ
ครับครับทางนี้ครับทางนี้
อ๋อสวัสดีค่ะสกายค่ะ
คุณสกายปกติช้อปปิ้งที่ไหนครับ
จริงๆชอบหลายที่มากเลยค่ะก็มีทั้งในออนไลน์แล้วก็ที่นี่ธนิยะนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าชอบที่ไหนก็จะชอบที่เนี่ยแหละคิดว่ามาที่เนี่ยที่เดียวแล้วมันครบมันจบเลย
ต้องถามก่อนคุณคุณสกายส่วนใหญ่จะช้อปปิ้งกับอะไรเยอะเป็นพิเศษ
ก็จะช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วก็อ c เซสซอรีของพวกเกี่ยวกับไม้กอล์ฟค่ะเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าก็ทุกครั้งที่ไปออกรอบเราอยากมีแบบ passion ในการไปออกรอบเนาะได้แต่งตัวสวยๆได้มีของน่ารักน่ารักไปแชร์กับเพื่อนค่ะก็เลยจะเป็นของพวกนี้ซะเยอะ
สำหรับคนที่จะไปสนามกอล์ฟต้องมีอะไร
ไม้กอล์ฟกระเป๋า
กระเป๋า
เสื้อผ้าแล้วก็
โอ้นี่ขาดไม่ได้เลยเนาะ
<laughs> อันนี้ขาดไม่ได้เสื้อผ้าต้องสวยแล้วก็พวกอ c เซสซอรีต่างๆที่จะเอามาใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแบบ cover หรือว่ารองเท้ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะต้องแบบเอาให้ครบ
เข้าใจง่ายเลยครับเอ่อก็มี Mass กับพรีเมียมอ่ะกลุ่ม Mass ก็คือพวกค่ายใหญ่ๆทั้งหมดนะครับ ก็มีหลากหลายแบรนด์มาก กลุ่มพรีเมียมก็คือกลุ่มที่ขั้นตอนการผลิตดีไซน์อะไรต่างๆ มีความซับซ้อนนะครับ
อืม
ก็ผมเลยจัดกลุ่มอยู่ว่ากลุ่มพรีเมียม ราคามันก็จะต่างกันอ่ะขึ้นอยู่กับความชอบเลย ปกติชอบทางไหนครับ
ชอบพรีเมียมค่ะ
โอเค ได้กันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
เราจะพามาดู mass ก่อนเลยกลุ่มค่ายใหญ่
โอเค
ตั้งแต่เด็กๆผมหัดเล่นเนี่ย แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ในดวงใจเลย
แบรนด์อะไรคะ
เป็น Titleist
เอเวอเรสต์
ผมใช้ สมัยตอนหัดเล่น เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ดีค่ะ
นี่แหละครับแบรนด์ในดวงใจผม หลักการเลือกเลยเลือกที่ชอบนะครับ ก็ดูเลือกตามความชอบก่อนเลยหนึ่งชอบหน้าตามัน นะครับว่าชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็สำคัญหลักๆเลยครับคือก้านครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะการเหล็ก
ใช่อย่างเงี้ยก้านเหล็ก อย่างเงี้ยก้านกาไฟนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยกาไฟเบาเหล็กหนักเข้าใจง่ายๆนะครับ
อ่า แสดงว่าอย่างเงี้ยถ้าถ้าตรงตามจะแนะนำอะมือใหม่อย่างกายอย่างเงี้ยค่ะใช้ก้านที่เบาๆก่อนดีไหม
ใช่ คราวเนี้ยในหนึ่งถุงนะมีเหล็กอ่ะอย่างเงี้ยมันจะพิเศษหน่อย เอาไว้เป็นเรียกว่า
ค่ะ
wedge wedge ก็คือไม้ไว้ชิปสั้นๆ รอบกรีนนะครับ เล่นลูก
ค่ะ
รอบๆ ลูกไม่ไกล ซึ่งเนี่ยใช้บ่อยนะ อย่าเข้าใจผิดว่าใช้หัวไม้หนึ่งบ่อยเนี่ยแหละใช้บ่อย
ใช้อันนี้บ่อยจริง
ในถุงกอล์ฟมีหัวไม้ มีเหล็ก มีพัตเตอร์
อ่า
หมวกถุงกอล์ฟออกรอบได้แล้วน่านี่เลยเห็นหน้าตามันแปลกๆนี้ถูกไหมอันนี้ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยคือไม้มือซ้ายสำหรับคนที่ถนัดซ้ายก็จะมีไม้มือซ้ายเหมือนกัน วิธีการเล่นเหมือนกันแค่หันคนละฝั่งแค่นั้นเองคราวนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ
ค่ะ
หัวไม้ครับ อันนี้เป็นหัวไม้หนึ่งอันหัวใหญ่ อย่างนี้เรียกหัวไม้แฟร์เวย์เห็นไหมเขามีเขียน L เนี่ยเหมาะสำหรับคุณสกายเลย
ก็คือ L นี่คือ Lady
Lady นะครับนี่แหละ
โอเค
หมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ เรื่องของ Flex เนี่ยชื่อชื่อ Flex นะครับ
อืม
L ย่อมาจาก Lady ก็จริง แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าผู้ชายจะตี Lady ไม่ได้ ผู้ชายตี Lady ก็มีนะ อย่างสมัยผมตอนเด็กๆเริ่มอ่ะหัวไม้ผมก็ใช้ Lady
แล้วถ้าอย่าง S นี่ความหมายคืออะไรคะ
S ความหมายคือย่อมาจากคำว่า stiff ก็คือแข็ง
โอ้
range ของก้านนะครับ เริ่มจากอ่อนสุดอ่อนไปหาแข็ง
ค่ะ
L Lady R คือ regular S คือ stiff
คือแข็งสุด
ยังไม่สุดนะมีแข็งกว่านั้นอีก
ยังไม่สุด โอเค
X extra stiff
โห
เอาแข็งกว่านี้ไหม
มีอีกเหรอคะ
มีอีก ที เอ็กซ์
ที เอ็กซ์
Tour Stiff
ตัวสิบ
คือพวกนักกล้ามอ่ะ อย่าง อี พี แรกอ่ะ คุณพีทอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า อย่างนั้นอ่ะเขาต้องใช้พวกแบบ ที เอ็กซ์ คุณสกายใช้อะไรอยู่ครับถุงมือ
ถุงมือใช้ฟุตจอยค่ะ
ราคาก็
หลายแบบมากใช่
หลายแบบ สงสัยไหมครับว่าเวลาเลือกเลือกไง แล้วราคาเนี่ยมันต่างกันยังไง
จริงๆอ่ะสงสัยมากเลยเพราะว่าตอนที่เราเลือกอ่ะก็คอนเซ็ปต์เดิมของเราก็คือเลือกจากความชอบ
เลือกจากความชอบถูกต้องครับ
กับสีที่เราชอบเราก็ไม่รู้หรอกว่าวัสดุหรือความแตกต่างของแต่ละแบรนด์หรือว่าแต่ละวัสดุค่ะมันเป็นยังไงตูมตามช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ครับ ถุงมือครับ เห็นไหมมันมีขนาดมีเบอร์บอกอยู่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอาเป็น สองชนิดก่อน ถุงมือนะครับมี สาม แบบผ้าหนังผสมหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ้า
อันนี้ผ้าครับ แต่ความพิเศษเนี่ยโห ตาถึงอีกแล้ว
ตาถึงอีกแล้วเหรอ
ตาถึงอีกแล้วชอบหยิบของแร อันนี้เรียกว่า
<laughs>
Rain Grip
กันฝน
ไม่ใช่กัน มันหนึบ คราวนี้เมื่อกี้ครบแล้ว
ถุงมืออุปกรณ์
รองเท้า รองเท้าก็มี สอง แบบหลักๆนะครับ Soft Spike Spikeless อันนี้นะครับเป็นทรงแบบคลาสสิก ราคาเต็ม เก้าพันหนึ่งร้อย ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน กว่าบาท เมื่อกี้แอบถามมาอยากได้เลย
คุ้มมาก
สอง อันเนี้ยครับความเชื่อก็คืออันเนี้ยจะมีความเชื่อว่ามันจะเกาะกว่า ซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมลองมาหมดแล้ว
อืม
พอๆกัน ใช่แบบเนี้ยเกาะน้อยกว่าในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าดินมันมันแห้งมันแล้งถูกไหมโอกาสลื่นสไลด์มันก็มี
ค่ะ อา
แต่ถามว่าอันนี้มันลื่นได้ไหมก็ลื่นได้เหมือนกัน เอาที่ชอบ
โอเค งั้นเราเลือกจากที่เราชอบ
นะครับ ใช่ คราวนี้เราไปดูอีกค่ายกันครับ โอเค คราวนี้อีกหนึ่งแบรนด์ค่ายใหญ่หรือ
อืม
แบรนด์ mass นะครับ เป็น mass ที่มีการเฉพาะสำหรับการ customize มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับไอ้ค่ายเรียกว่ายี่ห้อปิงเขาจะมีจุดที่คอเขานะครับเนี่ยอย่างนี้จะมีเขียนเห็นไหมจะมีเขียนต่างๆเนี่ยจุดตางๆ
อืม อ่
จุดืดำเนี่ย
ม
black อันนี้ orange นะครับ
ค่ะ
ความแตกต่างก็คือ ทุกคนที่ซื้อไม้ปิงเนี่ยก็จะต้องมาวัดความสูงความอะไรจากชาร์ตของเขานะครับ ก็จะมีชาร์ตบอกนะครับ
อืม
ความสูงจากมือถึงพื้นเท่าไหร่ก็จะมีตามสเปคของเขาต้องใช้จุดสีอะไร ซึ่งจุดเนี่ยความแตกต่างคือแค่ความคือเรียกว่า lie angle นะครับก็คือความเอียงของไม้เป็นไงเป๊ะไหม
เป๊ะมากเลยอะ
เป๊ะแม้กระทั่งแบบจุดองศา ถ้าสมมุติวันนี้คุณสกายจะเลือกใช้นะครับ ก็นี่แหละครับ สามารถทำนัดมาผ่านร้านปิงได้เลยนะครับ
ค่ะ
มีที่ธนิยะนี่แหละชั้นสอง
ค่ะ
นะครับ หรือจะไปที่ศูนย์ของปิงเขาอีกที่ก็ได้เหมือนกัน เราจะได้สามารถได้ลองกับเครื่อง simulator นะครับ
อืม
หลายคนถามว่าเฮ้ยฉันเริ่มเพิ่งเริ่มเล่นใหม่อย่างเงี้ยต้องไปวัดต้องไปอะไรไหมจริงๆวันที่เริ่มเล่นใหม่ก็วัดได้เลย มันก็ทำให้เราเริ่มเล่นได้ง่ายขึ้น
อืม ถ้าจะซื้ออุปกรณ์ต้องซื้อให้ ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น
ถูกต้อง
ใช่ไหม ถ้าจะเสียตังค์ทั้งที
บนพื้นฐานความชอบส่วนตัว
ใช่ดีเลยค่ะ
นะครับ อืมถ้าไปออกรอบนะครับเขาจะมี dress code อยู่นะครับ ก็คือต้องเป็นเสื้อคอปก
อืม
กางเกง เป็น slacks ที่เป็นกระเป๋าข้าง ไม่ใช่กระเป๋าหน้าพะรุงพะรังนะครับ ไม่ใช่ลูกฟูกไม่ใช่กางเกงยีน คราวนี้มาดูกัน อ่านี้แน่นอนประเทศไทย แดดร้อน
ร้อน
แดดร้อนก็ต้องมีชุดคลุมข้างใน หรือเรียกว่าเป็น bodysuit กัน ยู วี นะครับ ส่วนกางเกงนะครับ หน้าตากางเกงก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นขาสั้นก็ได้ ขายาวก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์เลย ชอบแต่งตัวยังไงก็เลือกตามนั้นเลยครับ ราคาอันนี้นะครับ กางเกงจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผมว่ามีส่วนลดอยู่แหละ
อืม
ส่วนกางเกงขายาวก็จะเป็นทรงลักษณะเหมือนเกงสแล็กแบบนี้เป็นต้นนะครับ ความพิเศษของผ้ากีฬากอล์ฟอะ กีฬากอล์ฟเล่นกลางแดด ราคาที่มันสูงมันก็สูงจากการที่ผ้าเนี่ยครับจะเป็นผ้าที่เป็นทรงสแล็กเนาะ แต่
อื ม
ดูผ้าสิ
มัน
เย็นนะ
มันเย็นอะ
ใช่ ก็จะมีหลายสีให้เลือกนะ คราวนี้เสื้อครับ ก็จะเป็นเสื้อคอปกนะครับ แบบนี้มีกระดุม ของผู้ชายตรงไปตรงมาเลยครับ เสื้อปกโปโล เสื้อกีฬาเป็นผ้าที่สบาย เพราะเล่นกลางแดดก็พยายามเลือกหาอะไรที่มัน
ใส่สบาย
ไม่ร้อนนะ คราวนี้ไปดูผู้หญิงกันหน่อย
อืม ได้เลย
คุณสกายครับ
โซนผู้หญิงเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ก็จริงๆแล้วว่าของผู้หญิงอะค่ะ ก็อย่างเดรสเขาอย่างที่ตูมตามบอกเลยก็คือเสื้อคอปก แล้วก็ผู้หญิงอะเอาใส่กระโปรงได้ ก็จริงๆก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบเสื้อมีแขน แต่ว่าถ้ากายก็จะชอบใส่เสื้อแขนกุดค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างสบายตัว แล้วก็อย่างที่บอกเมืองไทยร้อน
โอเค เราดู mass กันมาครบแล้ว คราวนี้มาดูพรีเมียมบ้าง มีแบรนด์อะไรบ้าง มี จี โฟร์
อา
มี Honma มี พี เอ็กซ์ จี กล้องสองระยะ Bushnell นะครับ
มีแต่แบรนด์ดังๆ
นาฬิกา Bushnell โอ้โห ครบเลย ปืนนวดก็มี พัตเตอร์ Evnroll
อันนี้ดี
โอ้โห ครบแน่นอน พรีเมียมครบทุกอย่างไปดูกันครับ
ค่ะ
โอเคครับ คราวนี้อุปกรณ์แล้วเนี่ย มีไม้ ถูกไหม ถุงกอล์ฟมีอะไรบ้าง
ไม้
ก็มีหัวไม้
อา
เหล็กพัตเตอร์ แค่นี้เราถุงกอล์ฟครบแล้ว ก็มีชุดเริ่มต้นของผู้หญิงในฮอนในกลุ่มพรีเมียม
ชุดเริ่มต้น
นี่ครับ
ค่ะ
ราคาอยู่นี่เลย พรีเมียมตามราคานะครับ
อืม
หกสิบห้า ปี Anniversary Limited Edition สี่แสนห้าหมื่น
<laughs>
มีครบ คราวนี้พรีเมียมต่อมาเราย้ายทวีปกันแล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้พรีเมียมญี่ปุ่น คราวนี้มา
อืม
พรีเมียมอเมริกากันนะครับ ก็จะมี พี เอ็กซ์ จี อันนี้มันพรีเมียมยังไงอ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เห็นหน้าตามันไหม โอ้โห ดูงาน ซี เอ็น ซี แบบเนียนกริบ ก็คือด้วยความพรีเมียมของการผลิตของเขาเนี่ยมีขั้นตอนที่ซับซ้อน มีเทคโนโลยีในการถ่วงทางสเตนอะไรต่างๆ เอาเข้าใจง่ายๆอะครับ มันผลิตยาก
อืม
ใช้ความรู้ในการผลิตเยอะ มันก็เลยแพง หลักแสนอ่ะ ผมให้ดูคร่าวๆ ราคาหลักแสน ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังเกือบเกือบแสน เป็นไง
อันนี้ก็
เดินชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ถ้าสติไม่ดีก็
หมดตัว
หมดตัวได้
หมดตัวแน่นอนค่ะ
คราวนี้
ของเยอะมาก
เมื่อกี้เราดูกันครบแล้ว
ค่ะ
ทั้ง แมส แล้วก็พรีเมียมนะครับ
อืม
ราคาถ้าเราจัดเซตดีๆเนี่ยเราก็เลือกอาจจะเลือกหัวไม้ชุดหนึ่ง จริงๆแล้วหัวไม้กับเหล็กอาจจะไม่ต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันก็ได้นะครับ
อืม
ชอบเหล็กยี่ห้อไหน หัวไม้ยี่ห้อไหนเอามาแมทช์กันก็ได้ แต่ชุดเหล็กก็คือมันจะมาเป็นชุดอยู่แล้วนะครับ ถุงกอล์ฟก็ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันก็ได้นะครับ แต่หลายๆคนชอบความเหมือนกันไง ก็ราคามันก็เลยจะค่อยๆมาเรื่อยๆ ก็ราคาของแมสนะครับ ชุดเหล็กไม่รวมพัตเตอร์นะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่น บวกลบ
อืม
พัตเตอร์หมื่นนิดหน่อย อาจจะมีไม่ถึงหมื่นก็มี
ค่ะ
หัวไม้ โห หัวไม้นี่
แล้วแต่เลยแล้วแต่แบรนด์
แล้วแต่เลยก
แล้วแต่ความชอบ
็ สองหมื่น เมื่อกี้เดินผ่านมาหมื่นปลายยังมีเลยนะครับ ของใหม่เลย
เออ ๆ ค่ะ
ส่วนถ้าไปพรีเมียม ก็น่าจะมากกว่าประมาณสักอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
หลัก สี่หมื่น แปดหมื่น
แปดหมื่น
แสน
สองแสน
สองแสนกว่า คราวนี้อีกทางเลือกหนึ่ง
เรามีทางเลือกให้เสมอ
อีกทางเลือกหนึ่ง
อืม
ไม้มือสอง ที่นี่ก็มีขายไม้มือสองเหมือนกันนะ เราไปดูกันว่าไม้มือสองเนี่ย
ไปดูกัน
ราคามันเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ไป เห็นไหม เราเหมือนปลาที่ว่ายวนอยู่ในมหาสมุทร
ของ driver
ใช่ ถ้าคนรู้ดูเป็นนะ
ดูเป็น หยิบ
อันเนี้ยของแพง Crazy แพงจับ
ถ้ามือหนึ่งเท่าไหร่คะ
มือหนึ่งอะครับ หัวอย่างเดียวก็มี สองหมื่น กว่าแล้วไม่รวมก้าน
ถ้าตอนนี้
อ่าก้านก็อีกหมื่นหนึ่ง
อืม
รวมๆแล้วก็เกือบเกือบสี่ เกือบเกือบนะ
เกือบเกือบสี่
ขึ้นอยู่กับก้าน คราวนี้สำหรับคนที่มองหาว่า เออ ฉันไม่อยากจะจ่ายแพงๆนะครับ ไม้มือสองเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง คราวนี้ในการออกรอบเนี่ย เราต้องมีพัตเตอร์ไว้พัต สนามบังคับไหม ไม่ได้บังคับหรอกครับ แต่ว่าเราใช้พัตเตอร์พัตง่ายสุดนะครับ ผมเห็นอีกร้านหนึ่งมีขายพัตเตอร์อย่างเดียวเมื่อยกันแล้วนะครับ ดูจาก
ช้อปปิ้งมา
ถุงพลุงพลังนะครับ
สนุกสนาน
วันนี้หมดไปเยอะไหมครับ
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
ครับ จากที่พาไปดูทั้งหมดในวันนี้นะครับ เราก็แบ่งได้เป็นคร่าวๆ แบรนด์ mass นะครับ ก็คือแบรนด์ค่ายใหญ่พรีเมียมนะครับ
อืม
แล้วอีกทางเลือกหนึ่งไม้มือสอง
มือสอง
ก็อยากจะให้เข้าใจว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยครับ จริงๆแล้วไม่ได้ใช้เงินเยอะอย่างที่คิด
ก็จริงๆก็มีตั้งแต่แบบ budget น้อยๆไปถึง budget ใหญ่ๆก็เลือกได้ตามความชอบของเราเนาะแล้วก็ความแบบเหมาะสมในแต่ละช่วงละกัน
อืม ครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่อาคารธนิยะนะครับ เป็นศูนย์รวมศูนย์ใหญ่เลยของ
อืม
การช้อปปิ้งกีฬากอล์ฟนะครับ ใครอยากจะมาที่เดียวแล้วจบนะครับ one stop service มาที่ธนิยะที่เดียวจบครบ
อืม ที่นี่จบแน่นอน
นะครับ มียังมีที่ซ้อมกอล์ฟอีกด้วย แต่เราไม่ได้พาไปดูเวลาเรามีจำกัดนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ แบรนด์ใหม่ จริงๆก็ไม่ใหม่นะ แต่ว่าเพิ่งมาเปิดที่ประเทศไทยนะครับ ที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับ ที่มาเปิดของยี่ห้อ Aniu นะครับ อันนี้อาจจะออกเสียงไม่ถูก ยังไงก็ต้องขออภัย